สวัสดีครับผมทนายเดชาผมดูข่าวนะครับบอกพรรคก้าวไกลวันนี้ตอนเช้าจะลงมติอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อจะขับสสที่ถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศทีมงานหาเสียง นะครับ ผมสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าการเป็นสสเนี่ยมันต้องมีคุณธรรมจริยธรรมที่สูงกว่าบุคคลทั่วไป นะครับดังนั้น พรรคก้าวไกลไม่ควรจะเลี้ยงคนที่ไม่มีคุณธรรมหรือมีคุณธรรมที่ น้อยกว่าบุคคลทั่วไปโดยการคุกคามทางเพศการคุกคามทางเพศการแตะเนื้อต้องตัวทีมงานผู้สมัครหญิงเนี่ย นะครับโดยที่เขาไม่ยินยอมจะอ้างว่าปฏิบัติเช่นนั้นมาจะอ้างว่าเมาหรือจะด้วยเหตุผลใด ในลักษณะที่ใช้อำนาจ ที่ตัวเองเป็นผู้สมัครสสหรือความเป็นสสเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ ร้ายแรงมาก นะครับผมเห็นด้วยในการที่จะขับคนเหล่านี้ออกไปแล้วก็พรรคการเมืองทั่วๆไปนะครับ ที่มีคุณธรรมที่ไม่สนับสนุนการคุกคามทางเพศก็ไม่ควรจะรับสสพวกนี้ไว้ในพรรคการเมือง เพราะมันจะทำให้พรรคของคุณเองนั้น ตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะและสสพวกนี้ เมื่อโดนขับออกไปแล้วและเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องการคุกคามทางเพศเนี่ย มันคงไม่สามารถเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้หรอก เพราะว่าอะไรพี่น้องประชาชนเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่ามีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจมีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ นะครับคนพวกนี้ควรจะลาออกไปและที่สำคัญ จะต้องมีการไปร้องที่ปปช.เพื่อให้ยื่นต่อศาลฎีกา และหลังจากนั้นก็เพิกถอนสิทธิ์ นะการสมัครรับเลือกตั้ง นะครับและสิทธิ์การเลือกตั้งและ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะให้สิ้นสภาพจากความเป็นสส ซึ่งรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนผมเองก็ทำคดีเกี่ยวกับเรื่อง ละเมิดจริยธรรมร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองอยู่เพราะว่าคดีจริยธรรมเนี่ยพอศาลฎีกาตัด รับเรื่องปุ๊บหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังจากนั้น ไม่กี่เดือนก็สั่งสิ้นสภาพสส ห้ามสมัครตลอดไปเลย และก็ เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปีนะครับห้ามดำรงตำแหน่งทุกตำแหน่ง นะครับต้องช่วยกันนะครับ ประนามคนพวกนี้ นะครับ ถึงอย่างไรเป็นกำลังใจให้พรรคก้าวไกลในการที่จะ ทำความดีต่อไปอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวเกี่ยวกับเรื่องการคัดกรองผู้สมัคร พี่น้องประชาชนเห็นด้วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นด้วยครับ จุกรูจุกรู